สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็จะมาอัปเดตนะครับราคาของหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะฮะก็เหรียญตะกรุดไขว้นะครับตอนนี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะฮะราคา ก้าวกระโดดขึ้นมานะครับใครที่หาเช่าอยู่ต้องรีบแล้วนะครับก่อนที่ราคาจะขึ้นสูงกว่านี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญบล็อกทองคำต้องโป่งเขาขีดนิยมสุดนะครับก็ตอนนี้ราคาก็ไป ถึง สามพัน ถึง หกพัน แล้วนะฮะ ก็หายากมากจะได้ราคาต่ำกว่านี้นะครับนอกจากได้แบบหลุดๆก็ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย นะครับส่วนบล็อกอื่นๆนะฮะ อ่าบล็อกตั้งแต่บล็อกธรรมดาขึ้นมานะครับก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับตอนนี้นะครับจากคลิปก่อนที่เคยทำนี่บล็อกธรรมดาก็อาจจะยังอยู่ เจ็ดแปดร้อย นะครับ อ่าหรือว่ามีต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย ด้วยนะครับอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นบล็อกอ่าสองเนื้อเกินนะครับก็จะราคาไล่ๆกับบล็อกสระอาขีดนะบล็อกสองเนื้อเกินนี่ก็อยู่ไม่ต่ำกว่า สองพัน แล้วนะครับก็ สองพัน ต้นๆนะครับไปจนถึง สามพัน ปลายก็ก็มีนะครับแล้วแต่ความสวยงามนะฮะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกอ่าสระอาขีดนะฮะ ก็ เริ่มหายากแล้วนะครับจากที่จะสร้างแสนองค์นะฮะก็มีส่งไปต่างประเทศด้วยนะครับก็จากทั่วประเทศนี่แน่นอนครับส่งไปทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตกนะครับมีหมดนะฮะ จนมีไปถึงต่างประเทศนะฮะ จีนฮ่องกงนะครับ ไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียนี่ก็เริ่มเช่าออกไปจากประเทศหลายเหรียญแล้วนะฮะผมก็เคยส่งไปอยู่ นะครับก็อันนี้จะเป็นแบบไม่มีโค้ดนะฮะ ก็ ยังราคาเริ่มขึ้นกันหมดแล้วนะครับก็ ใครที่ชอบก็เตรียม หาไว้ตั้งแต่ซัตตอนนี้เลยนะครับก่อนที่ราคาจะไปกว่านี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบมีปวกนะฮะที่อยู่ในกุฏิหลวงพ่อนะครับผมมองว่าคลาสสิกนะฮะไม่ค่อยมีใครเจอเท่าไหร่แล้วก็เจออยู่ในกุฏิหลวงพ่อนะครับที่จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนน้อยนะผมมองว่าแบบไม่มีโค้ดนี่ก็ อ่า เป็น rare item นะครับน่าจะมีน้อยกว่าแบบมีโค้ดค่อนข้างเยอะเลยนะครับน่าจะมีไม่ถึง สองพัน เหรียญนะครับ ก็แต่พระแท้ผ่านงานปลุกเสกนะฮะแต่เหรียญจะสร้างมันแสนเหรียญนะครับก็อาจจะต่อโค้ดได้ไม่หมดนะฮะส่วนตัวท็อปนี่นะฮะบล็อกทองคำ นะครับนิยมที่สุดเนี่ยก็ตอนนี้ก็ราคา เต็มแรงเหมือนกันนะครับก็ สามพัน ถึง ห้า หก เจ็ดพัน นะครับก็แล้วแต่นะฮะสภาพความสวยงามนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่ก็รีบเช่ารีบเก็บนะครับก่อนที่ราคาจะไปกว่านี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับวันนี้ก็ ขอจบการอัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ